ในความมืดมิด ทองคำสีเหลืองอร่ามกำลังรอคอยผู้กล้า ลุงขำเดินตรวจตราส่องไฟฉายไปมาด้วยความระแวง เขาหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงแกรก
ใครนะ่ะข้ารู้นะว่าเอ็งอยู่ตรงนั้น อย่าให้จับได้เชียวนะ เฮ้ย นั่นเสียงอะไร หยุดนะเจ้าหัวขโมย หน่อยแน่ มันเอาของข้าไปอีกแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะนางตัวแสบ
จิ๊บสไลด์ตัวเข้าไปที่ต้นข้าวโพดเป้าหมายอย่างรวดเร็วเหมือนสายลับ มือคว้าหมับเอาฝักข้าวโพดที่ใหญ่ที่สุด ลุงขำวิ่งกลับมาที่เดิม พบว่าข้าวโพดหายไปแล้ว
หน่อยแน่ มันเอาของข้าไปอีกแล้ว
จิ๊บวิ่งซิกแซกผ่านแถวข้าวโพด ลุงขำวิ่งไล่กวดมาติดๆพร้อมไฟฉายที่ส่ายไปมา จิ๊บกระโดดข้ามเชือกที่ขึงไว้ แต่ลุงขำที่วิ่งตามมามองไม่เห็นจึงสะดุดเชือกล้ม
โอ้ย ใครมันเอาเชือกมาผูก อ้าว เชือกข้าเองนี่หว่า
จากนั้นจิ๊บก็วิ่งเข้าไปหลบในโรงนาเก่าที่เต็มไปด้วยฟาง ลุงขำเดินตามหาจนมายืนอยู่ที่หน้าประตูโรงนา จิ๊บเหลือบไปเห็นผ้าขาวคลุมรถไถเก่าๆ เธอเกิดไอเดียแสบๆขึ้นมาทันที เธอจึงตัดสินใจหยิบผ้าขึ้นมาคลุมตัว ลุงขำเดินย่องเข้ามา
หมดทางหนีแล้วออกมาซะดีๆ
ทันใดนั้น ผีผ้าขาวก็กระโดดออกมาจากความมืด
เฮ้ เอาข้าวโพดคืนมา
ลุงขำตาโตเท่าไข่ห่าน จากนั้นก็รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว
ช่วยด้วยจ้า ยายจ๋าช่วยข้าด้วย
จิ๊บดึงผ้าคลุมออกหัวเราะท้องแข็งจนตัวงอ
<laughs> โอ้ ลุงทำของตกนี่นา
แต่จู่ๆก็ชะงักเมื่อเห็นว่าลุงทำกระเป๋าตังค์ตกไว้ตอนวิ่งหนีไป เช้าวันต่อมาลุงขำเดินมาที่โรงนา แล้วก็มาเจอถุงข้าวโพดและกระเป๋าตังค์ที่วางอยู่และมีโน้ตแปะอยู่ ลุงขำจึงหยิบขึ้นมาอ่าน
เฮ้อร้ายจริงๆนางหนูนี่
ลุงขำอ่านโน้ตแล้วส่ายหัวยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนจะหยิบข้าวโพดขึ้นมากินอย่างอร่อย
แต่หวานจริงๆแฮะ